สวัสดีครับผม การส่งและกำลังไฟฟ้าเชิงซ้อนในระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ ซึ่งเป็น สิ่งที่สำคัญ เพราะว่าในการส่งกำลังไฟฟ้าแน่นอนในโลกทั้งโลกเนี่ยมันจะมีการส่งกำลังไฟฟ้าอยู่2ระบบ คือการส่งกำลังไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งใช้ได้มากกว่าทั่วโลก อันที่2คือการส่งไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งใช้บางประเทศ การส่งไฟฟ้ากระแสตรงเกิดขึ้นก่อน ในประเทศอเมริกา แต่การส่งไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยมันจะมีจุดคุ้มทุนว่า capital investment การลงทุน แพง ส่งได้ ระยะใกล้นะครับผมแล้วก็จะมีการสูญเสีย เยอะพอสมควร แต่ถ้า ระยะยาวการส่งไฟฟ้ากระแสตรงก็จะมีการ คุ้มเช่นเดียวกัน สลับตรงข้ามการส่งไฟฟ้ากระแสสลับการลงทุนน้อย ส่งได้ไกล กำลังสูญเสียน้อย ในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่ๆอย่างประเทศจีน ประเทศอเมริกา ประเทศรัสเซียจะส่งแรงดันอยู่ที่ประมาณสูงกว่า1ล้านกิโลโวลต์สูงกว่า1ล้านโวลต์ หรือว่าประมาณ 1,000 กิโลโวลต์หรือว่า 1,100 กิโลโวลต์นี่คือเขาต้องส่งไฟฟ้าสลับ 3 เส้น หรือว่า3เฟสเข้าไปในรัฐต่างๆ หรือว่าในจังหวัดต่างๆของประเทศนั้นๆ จะเห็นว่าเราจะต้องใช้ไฟฟ้า กระแสสลับในการส่ง เมื่อส่งไฟฟ้ากระแสสลับองค์ประกอบที่มันเกิดขึ้นในไฟฟ้าสลับคือมันจะมีจำนวนที่เป็นเรียกว่า complex power เหมือนที่ผมกล่าวเมื่อครั้งซึ่ง complex power คือประกอบด้วย real power บวกกับ reactive power อันนี้คือต่าง power 2 power นี้ในทางคณิตศาสตร์คือต่างเฟสกันอยู่ 90 องศา เพราะฉะนั้นคือการส่งพลังงานไฟฟ้า บางอุปกรณ์ บางโหลด ทำงานโดยใช้ ต้องมี real power กับ reactive power บางโหลดต้องการแค่ real power บางอุปกรณ์ต้องการแค่ reactive power อันนี้เราต้องดูว่าเราต้องมีการ generate หรือต้องมีการ generate complex power ส่งจ่าย นะครับผม แต่ถ้าส่งจ่ายไปไกล ไปเรื่อยๆ อย่างเช่นระบบ3เฟสอาจจะใกล้หน่อย การส่งไฟฟ้าแบบ complex จำนวนเชิงซ้อนก็จะมีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่ส่งจ่ายไปไกล ค่าที่มันจะต้องกินอย่างเช่นหรือว่าค่าที่มันจะต้อง รับก็คือกำลังไฟฟ้าจริง กับกำลังไฟฟ้า เสมือนต้องเพียงพอ จะเห็นว่าในหลายแหล่งหรือว่าหลายๆพื้นที่ห่างไกลคุณจะเห็นว่าคุณจะมี เครื่องไฟฟ้าขนาดเล็กที่มาจากก็เรียกว่าอะไรมาจากฟางข้าว เครื่องไฟฟ้าขนาดเล็กมาจาก ชานอ้อย เครื่องไฟฟ้าขนาดเล็กมาจาก แก๊สธรรมชาติ หรือว่ามาจาก ไอ้แกลบของโรงสีพวกนี้อันนี้คือไว้เชื่อมต่อ หรือบางที่ เขาใช้ capacitor ต่อขนาดเข้าระบบเพื่อจะเพิ่มค่า reactive power เข้าไปในระบบเพื่อจะให้มันสามารถที่จะคงค่า แรงดัน เพื่อจ่ายโหลด ผู้ใช้บริการไฟฟ้าสามารถที่จะ รับไฟฟ้าได้ตามที่เขาต้องการนะครับไม่ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเขา เสียหายครับผมเพราะฉะนั้นคือสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญในการพูดในระบบไฟฟ้าอัจฉริยะเราจะต้องมีการจัดเตรียม แหล่งกำเนิดไฟฟ้าให้มันเหมาะสมเราต้องมีการจัดเตรียมระบบสายส่งให้อัจฉริยะเราต้องมีการจัดเตรียมระบบโหลด ให้สามารถที่จะ รับได้ ผู้ ควบคุมจะต้องรู้ต้นทางเป็นไงปลายทางเป็นไง เราต้องมีการ มอนิเตอร์หรือว่ามีการตรวจวัด โดยระบบเรียลไทม์อัตโนมัติให้ได้ จริงๆแล้วในประเทศที่พัฒนาแล้วระบบค่าไฟ ที่เขาเก็บไม่เหมือนบ้านเรา fix วัน fix ค่าไฟ ทั้งเดือนใน rate เดียวกันแล้วคูณค่า FT ไป แต่ ที่อื่นน่ะ ซื้อไฟ แต่ละเวลา ไม่เหมือนกันซื้อไฟกลางคืนถูกหน่อย ซื้อไฟกลางวันแพงหน่อยอะไรยกตัวอย่างตอนนี้ซื้อไฟกลางคืนถูกเพราะอะไรครับ เพราะว่าช่วงนั้นมันคนนอนเยอะแต่เราพอเราไปใช้ค่าไฟตอนกลางคืนคุณอาจจะตั้งเวลา ของเครื่องซักผ้าไว้ให้มันสตาร์ททำงานที่1 ตี 1คุณใส่ตั้งแต่ตอนเย็นนั่นแหละ กด ให้มาสตาร์ทตี 1แล้วก็ ค่าไฟก็จะถูกพอกลางวัน คุณตัดทุกอย่างเพราะกลางวันนี้ค่าไฟแพงไว้จะให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดมัน ไม่ต้องใช้งานมากนักแต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ให้มันใช้ได้แต่นะถ้าอันไหนที่สามารถที่จะ move ไปใช้ตอนกลางคืนได้ มันก็ถูกอันนี้คือ smart grid มันเข้ามา การ display มันไม่จำเป็นจะต้องมีการ display ที่จอมอนิเตอร์หรือว่าสถานีเท่านั้นอาจจะ display ผ่านระบบ mobile ผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟน และ ให้เห็นมอนิเตอร์ได้ทุกวันนี้แอปพลิเคชันพวกนี้มีเยอะ และ interactive เราสามารถสั่งการ ควบคุมโรงงานอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าบ้านพักอาศัยโดยผ่านแอปพลิเคชันที่อยู่ในสมาร์ทโฟนเรา นะครับผม ถ้าเราสามารถทำให้มันมีความสัมพันธ์ ทั้ง 3 ระบบมีการควบคุมที่ดี แล้วมีการควบคุมแบบ real time มีการ integration ไอ้ตัวนี้แหละเขาเรียกว่า smart grid คุณสามารถที่จะ พยากรณ์ การใช้พลังงานได้ คุณสามารถที่จะเสียค่าไฟ ในระบบ แล้วสามารถที่จะหยุดใช้ไฟ โดยผ่านระบบอัจฉริยะทำให้เราสามารถที่จะทราบ แล้วก็ช่วยกันประหยัดไฟของประเทศ ถ้า มองไม่ capacity ของ generator ทั้งประเทศ ถ้าตะวันนี้ประมาณ 37,000 38,000 เมกะวัตต์ เราสามารถ เอ้ย โหลดมันก็ไม่เท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะ ชะลอการสร้างโรงไฟฟ้าพลัง ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นพลังงานนิวเคลียร์ในอนาคตหรือว่าพลังงานอื่นๆ เราก็สามารถชะลอ อันนี้คือเป็นความต้องการของประเทศ นะครับผมประเทศไทยก็คือว่าเป็นประเทศที่มีการพัฒนาค่อนข้างที่จะเร็วเพราะฉะนั้นคือการใช้ไฟฟ้ามันจะสูงมากกว่าประเทศ ในแถบอาเซียนด้วยกันค่อนข้างสูงเปรียบเทียบกับประเทศพม่าเปรียบเทียบกับประเทศเวียดนามประเทศลาวประเทศกัมพูชาประเทศเรานี่ใช้ไฟค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเยอะมากเป็นประเทศที่ขโมยพลังงาน นะครับผม